สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับเอ๊ะเกษณีใจปลื้ม กับรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพสำหรับในวันนี้ค่ะทางรายการของเราก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญค่ะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารมาพูดคุยกันในหัวข้อการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การกินอาหารเพื่อลดความเสี่ยงจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนั่นเองค่ะในตอนนี้ค่ะขอต้อนรับดร.ทิพวรรณปริญญาสิริประธานมูลนิธิเพื่อการสร้างมาตรฐานอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอค่ะ สวัสดีค่ะยินดีมาก
ค่ะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะพี่ทิพย์
ค่ะ
ไลฟ์สไตล์ในการกินของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
โอ้โหตอนนี้ work from home อยู่รวมกันใช่ใช่
ทั้ง เด็ก เด็กนักเรียนอย่างนี้ผู้ใหญ่ทุกคนต้องในบ้านคือสมาชิกครบทีมแน่นอนตอนนี้
ใช่ ตอนนี้เท่าที่ดูนะคะ ทุกคนก็อยู่พร้อมกันทั้งคุณย่าคุณยายเด็กพ่อแม่นะคะอยู่รวมกัน
ค่ะ ค่ะ ก็คือมีหลายเจน
ทีนี้เราก็มาดูว่าเราจะบริโภคอาหารยังไงให้ถูกหลักโภชนาการเราต้องกินให้ครบ5หมู่นะคะ
ค่ะ
หมู่แรกก็คือหมู่โปรตีน
ค่ะ
นะคะ หมู่โปรตีนก็คือเนื้อสัตว์ไข่นมถั่วนะคะ
อืม
หมู่ที่2คาร์โบไฮเดรตตั้งแต่ข้าวแป้งเผือกมันต่างๆนะคะ หมู่ที่3ก็คือเกลือแร่แร่ธาตุที่มาจากพืชผัก แล้วข้อสำคัญก็คือไฟเบอร์ใยอาหารก็ได้จากพืชผักนะคะ
อืม
หมู่ที่4ก็คือวิตามินก็ต้องมาจากผลไม้ เราควรจะได้วิตามินจากธรรมชาติไม่ใช่ซื้อเป็นเม็ดเม็ดมาทานอย่างเดียวนะคะ ควรจะทานผักผลไม้
อืม
ผักให้เกลือแร่แร่ธาตุ
ค่ะ
ผลไม้ให้วิตามิน ผักเนี่ยช่วยกันขับถ่ายเพราะว่ามีไฟเบอร์สูง ผักก็เหมือนไม้กวาดเข้าไปกวาดสิ่งสกปรกออกจากร่างกายผ่านลำไส้
อืม อ่า ค่ะ
วันหนึ่งต้องกินผักผลไม้
ไม่ทราบเลยค่ะพี่ทิพย์
อย่างน้อยต้อง5กำมือหรือ400กรัม อันนี้สำคัญมากนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือไขมันจากพืชหรือสัตว์นะ แต่ต้องปริมาณเหมาะสม ตอนนี้เนี่ยปัญหาโรค NCD หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ย
ก็คือเป็นปัญหาที่ กระจายเป็นวงกว้างตอนนี้
กระจายตอนนี้เป็นโรค ไม่ติดต่อเรื้อรังเป็นโรคที่เกิดจากการดำรงชีวิตนะคะ เช่นดื่มเหล้าสูบบุหรี่ขาดการออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่หวานจัด
อืมเค็มจัด
มันจัดเค็มจัด มีความเครียดนะคะ โรค NCD ที่พูดถึงเนี่ยก็คือโรคเบาหวานนะคะ หลอดเลือดสมองและหัวใจ ถุงลมโป่งพองนี่จากการสูบบุหรี่
ค่ะ
โรคมะเร็งนะคะ จากการ รับประทานอาหารที่ไม่ถูกลักษณะก็มีนะคะ ความดันโลหิตสูงนะคะ แล้วข้อสำคัญคือโรคอ้วนลงพุง
อืมมาถึงโรคอ้วนลงพุงนี่ ร่างกายเราจะมีไขมันสะสมน้ำหนักเกินกว่าปกติ แล้วเส้นรอบเอวนะคะมันต้องเท่าไหร่คะพี่ทิพย์
ใช่ เนี่ยค่ะรอบเอวนะคะ ผู้หญิงเนี่ยต้องไม่เกิน 32 ผู้ชายต้องไม่เกิน 36 นิ้ว
อืมค่ะ
นะคะ
แล้วถ้าเปรียบเป็นเซนติเมตรอะค่ะพี่ทิพย์
เป็นเซนก็ผู้หญิงก็ไม่เกิน 80 เซนนะคะหรือผู้ชายไม่เกิน
ค่ะ
90 เซน ถ้าเกินแสดงว่าอ้วนแล้วนะคะ ทีนี้โรคอ้วนเนี่ยกระทบกับสุขภาพยังไง เอวเพิ่มทุกๆ 5 เซน เพิ่มโอกาสเบาหวาน
โอ้โห
คนอ้วนจะเป็นอัมพาตและโรคหัวใจมากกว่าคนปกติ นะคะ คนอ้วนกระดูกเสื่อมเร็วกว่าปกติ ผู้หญิงอ้วนเสี่ยงมะเร็งเต้านม
โอ้ยอันนี้ก็ต้องตรวจทุกปีนะคะ
ผู้ชายอ้วนเสี่ยงมะเร็งลำไส้ ดังนั้นเนี่ยการกินให้สมดุลก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำนะคะว่า โรคเบาหวานความดันนะคะ และหัวใจหลอดเลือดต่างๆมาจากโรค NCD หรือโรคอ้วนนะคะ เพราะว่าเรากินเกิน
อ่า
เราต้องการแคลอรี่วันหนึ่งประมาณ 2,000 แคลอรี่นะคะ
ค่ะ มันกับเค็ม
ค่ะ
มีวิธีการลดอย่างไรบ้างคะพี่ทิพย์
มันเนี่ยเราต้องกินไม่เกิน 6 ช้อนชาต่อวันนะคะหรือ
อ่า
24 กรัมเนี่ย โดยเฉพาะคนอายุเกิน 50 นะคะ ควรหลีกเลี่ยงอาหารทอดเลยนะคะ
อืม
ของกะทินะคะ บริโภคเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันนะคะ ทีนี้เกลือเลี่ยงยากเพราะมันอยู่ในของคาว คนเราต้องกินโซเดียมไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมนะคะ
ค่ะ
การกินโซเดียมทำให้ไตวายนะคะ
อื
แล้วเป็นโรคหัวใจความดันโลหิตสูง
ม
สำหรับผู้ใหญ่เนี่ยแนะนำรับประทานยังไงนะคะ เราเช้าเนี่ยเรากินจืด
ค่ะ
เที่ยงกินอร่อย นะคะเย็นกินจืด
อืม
เราพยายามกินจืดยืดชีวิต ถ้ารับปริมาณเกลือเกินหรือเค็มเกินนะคะ ความดันโลหิตสูง เพิ่มการรั่วของโปรตีนในปัสสาวะ
อืม
ทำให้มีผลการทำงานของไตและหัวใจนะคะ เทคนิคการลดเค็มก็คือชิมก่อนปรุงทุกครั้ง ลดการเติมเครื่องปรุงนะคะ เพราะเครื่องปรุงทุกชนิดมีปริมาณโซเดียมสูง ลดการบริโภคอาหารแปรรูปนะคะ อาหารกึ่งสำเร็จรูปอาหารแช่แข็งอาหารกรุบกรอบอาหารจานด่วนนะคะ ลดปริมาณน้ำจิ้มโซเดียมสูงนะคะ ใช้สมุนไพรปรุงแต่งเพิ่มกลิ่นหอมของอาหารเช่น มะนาวขิงข่าขมิ้นตะไคร้พริก
มะนาวขิง ค่ะ
ทำให้หอมหัวใหญ่ มันทำให้ลดความเค็มได้นะ
ค่ะ
เลือกเครื่องปรุงรสที่มีโซเดียมต่ำ เพราะว่าเขาใช้โพแทสเซียมคลอไรด์แทน แต่ไม่เหมาะกับผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังหรือหัวใจนะคะ ที่ ต้องจำกัดปริมาณโพแทสเซียมนะคะ สุดท้ายมาย้ำเรื่องของน้ำ น้ำนี่สำคัญมาก คน 90% ของคนทั้งโลกนะคะ รับประทานน้ำไม่เพียงพอ
ค่ะ
ที่สำคัญคือน้ำเป็นตัวกลางของการ ทำปฏิกิริยาเคมีในร่างกายให้ร่างกายนะคะ ร่างกายเรามีน้ำถึง 90% นะคะ ดังนั้นเนี่ยน้ำจะช่วยในการขับถ่ายกากอาหารจากลำไส้นะคะ ให้สะดวกความผิดปกติการขับถ่ายเกิดจากการขาดน้ำนะคะ น้ำในลำไส้น้อยเกินไปทำให้จุลินทรีย์เกิดโรคอยู่ในลำไส้ ทำให้เกิดโรคอุจจาระร่วงเพราะเราทานน้ำไม่พอ
อื
นะคะ
ม
แล้วก็สารพิษต่างๆก็จะดูดซึมกลับเข้ามาในลำไส้ เราต้องดื่มน้ำให้เป็นนิสัยโดยอย่างยิ่ง วัน 6-8 แก้ว
อืมแต่เขาก็มีสติ๊กมาว่าผู้ชายต้องไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ผู้หญิงต้องไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ค่ะพี่ทิพย์
ใช่ค่ะ ผู้ชายต้องดื่มน้ำไม่น้อยกว่า 3.7 ลิตรต่อวัน และผู้หญิงไม่น้อยกว่า
อืม
2.7 ลิตรต่อวัน วิธีสังเกตง่ายๆ สังเกตจากสีปัสสาวะ
ค่ะ
ถ้าปัสสาวะสีเข้มแสดงว่าเราดื่มน้ำน้อยเกินไป
อืม
ถ้าปัสสาวะสีเหลืองจางใสๆนะคะ ไร้มูกหรือสิ่งเจือปนถือว่าดื่มในระดับน้ำเพียงพอหลับปกติ ลดการดื่มน้ำหวาน น้ำอัดลม
ค่ะ
กาแฟ ชานมไข่มุก นะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเปล่าในอุณหภูมิห้องปกตินะคะ ความมันก็ 6 ช้อนชานะคะ ความหวาน 6 ช้อนชา 1 ช้อนชาความเค็ม เราขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ แต่เราต้องรู้ปริมาณที่พอเหมาะ
อ่า
แล้วก็ทานผักผลไม้ วันละ
5 กรัม
5 กำมือนะคะก็สำคัญก็คือต้องออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
นะคะวันหนึ่งต้องออกกำลังกาย
อืม
20 นาที 20-30 นาที อาทิตย์ละ 3 วันอย่างน้อยนะคะ
ค่ะโหวันนี้ได้ความรู้แบบเต็มแม็กมากเลยค่ะพี่ทิพย์ต้องขอบคุณพี่ทิพย์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องเอด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
หวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ที่นำไปใช้นะคะ
ค่ะ
เพื่อสุขการสุมีสุขภาพดีค่ะ
ทั้งต่อตัวเราเองแล้วก็คนในครอบครัวด้วย
คนในครอบครัวทั้งเด็กนะคะ
เด็กเล็กผู้ใหญ่คือครบครอบคลุมหมดเลยค่ะวันนี้สำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ค่ะ
ทุกคน ผู้ใหญ่ ค่ะ